พุดคักอีหลี
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีบ่สุขุสุคนเนาะใส่เรียบร้อยบ่ผักขะแยง
พอดีสิ เรียบร้อยแล้วนี่ได้สิปิ้งปลาบัดนี้
จับมึงดูตอง
เนี่ยเจออีเละเลยพอดีกิน
พอดี
นะหาแนวมาปรุงก่อน อยากมันถือ
งาม
ปลาก็ได้สิขาดเกลือโอ้ย
มา เร็วมาเร็วมาพี่
ฮะ
เร็ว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 
สบายดีปะลุงดูลูกหล่ะ
ไปดีไว้ไปดีไว้
สบายดียังติดแก้มนะเขาติดแก้มบ่ สบายดีดู สบายดี จ้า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 ไก่ไก่ดูบอกไก่ดู ไก่ไก่ดูไก่ไก่ดู จับกระติกได้แม่นลูกยืนเลยว่าลุงเลย ถึงว่าน้อย
แต่ถ้าจะเป็นงัวเนาะแซ่บอยู่
หาม
คือซื่อ
ดึงออกมายังยังก็ตามพี่น้องเลยหอยเห็นเด่น ไผดื้อไผดื้อยกมือขึ้นไผดื้อ ไผดื้อไผดื้อมาให้แม่มาแม่เอาไว้มา ตักน้ำกินเองดูไงเลย
เอ๊ะเอ๊ะมียังไงเด้อ อ้าว มีน้ำเด้อน้ำกินเบิดเด้อ
เนื้อกูตักเนื้อเดี๋ยวได้สาร
เบิดเด้อนี่ตะ นี่นี่กูเงี้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อตักไปเด้อใส่ผักขะแยง ใส่เห็ดน้ำใส่ฟางหมกบวบ ปักบวบน้ำ
มักบวบเนี่ยมักอื้อ
เอาบักเออใส่ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ทางมัน
แซ่บๆลงกันเด้อมาเนี่ย
เอาละเอาเลย
เขาเด้อ
พร้อมแล้วพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เอาเอา โอ้
บ่กินข้าว
ใส่แล้วหัวนี่
บ่กินจับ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 
ถูกงุ้มไว้ไอ้น่ะข้ามงุ้มแล้วบอกเป็นวันตึกเด้อ กินเถอะทั้งคำ
มา มาเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อทำนะ
อ้าวหน่อไม้
งุ้มซะ
แกงหน่อไม้เด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีลูก
สบายดีไว้
ฮะ
เนาะ
ฮะสบายดี
อืม
เออสบายดีคนหล่อได้นี่
ว่าไอ้สิยกเขาแล้วเอ้า
หล่อสุดในหมู่บ้าน แม่นบ่
ไอ้สิป้อนพ่อใหญ่ เขาให้ โอ้บ่ยอมใส่ปากเองผู้ เอาไปให้ผู้อื่นผู้
เนาะ
แน่มึงนะ
ข้าวเที่ยงมันเว้ย แกงหน่อไม้
เฮ้ยผัก หวานยังอันคนใบยังก่อนใบขิง
ยิง
เปิ้นไผ่บ่วะ
ยิง
อย่าเด้ออย่ามายุบเด้อ บ่วงคูแล้วบ่ เออมันจะเอาไปขิงแล้วยามันจะ
กินบ่
ก็ น่ะ อย่ามายุบ
ต้องเบิ่งใบคิงเนาะคิงหน่อย
หัวหัว
ต้องปลูกหลายอย่างเลยเพื่อนนั่น
แล้วก็ม่วงผมไปจับ
ครับครับ เนาะเนาะ อมนะ
อ่ะบ่วงฟัง ต้องได้บ่วงน้ำได้ถึงแล้ว ที่ลงกับบ้าน
อืมอืม
อย่าไปเล่นได้นะ
น้ำพ่อแล้วบ้านนี้ อ่า
อืมอืมแล้ว
ดึงหมดนะครับ
อ่ะเอาหายไปหน่อย
บ่เอา จะเป็นลายใบ
มาให้แม่ป้อนแม่มาป้อนแม่ให้แม่กินน้ำแม่มาเลย ป้อนเร็ว กินหมด ทิ้งแน่ เออลูก ไปหน่อยเผาอยู่เที่ยงเขาเปิดแล้วเอ้ย เออหัวเลยบ่
เตียงแล้วไงดูมาเต็มเลย มากเลย
เอาขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
มีเพื่อนผู้ใหญ่อ่อยบ่ได้นี่
เจ็บมีคนที่คน หลังมากก็หาเลี้ยงไป
มาไว้มามาก็
จ้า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  แพงดูแพงปูดูแพงปู
โอ้ตะกัดก็จะกัดเก็บแขวไว้ นะกัดไปเลย อืม อืม
ไผดื้อยกเมื่อคืนไผดื้อยกเมื่อคืน ใช่หัว มาทำดื้ออยู่
เป็นไงนะ อืม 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 ดึงถิงนะ
ไม่ยอมบอกว่าวันนี้ พักจะดึงไปเลยดิ เพื่อกินแหละ
ปลายาวยาว
จักกระทง
นั่งอยู่
มันไปอีกเลย
บักกระทง มันไปอีกบ่
อืม
อ้าวไปอีกมันเป็นนั่นบ่คือหัวปุ๊บปุ๊บไปอีก
กันนะ
กระทงกระทงยาว อืมเอาข้างมันเข้าอีนั่น อืม เอ้ยหมูกินผัก นั่นเนาะ แพ้เจ้าแล้ว แพ้หำเด้อ แพ้หำหน่อยเด้อ
หลับเท่าแทบ
ตักแต้วเนี่ยบ่ใช่กัน
ทำไมอ่ะให้อยากให้มันออก ที่หัวมันเอาเครื่องมาชมสูง
มันใส่แต่ไก่บ่
แล้ว
ไก่หั่นน่ะ
มันบิ๊กไก่ มันสะมันก็บอกออกเลยมันอยู่ในมันหาใหม่มาดี ละลายมุม โอ๊ย
เอาตะหนังมาออกเป็นหัวไว้จุดสามแกน ตัดลง
เอาแยง
เดี๋ยวไปต่อ
มาแต่บ้านพู้นแล้วก็ออกนะฮะ
ต้องไปในเครื่องตัวเขาไปซื้อห้าง
เฮามาหอบไว้นั่นนี่ เฮามาหอบมันก็เข้าบ่ได้ซำนึง
ไม่เถอะผักมาใหม่แล้วก็ออกนะ
มันบ่ใกล้ไก่เขาได้บ่ ไก่เขาบ่ดื้อ
ไก่เข้าบริษัทนะ
น่ะ
อือฮึ
เขาหอมไปออกนะคะ
แต่ขนาดตัวนี้ออกให้เลยภาษาเลย ก็ทำโปะเลย มันว่าพ่นอยู่ เล่นพ่น
ลงมาแล้วนางเคี้ยวจะเปิดลองเป็ดมันเข้าไปกิน
นั่นก็หือ
มันเก็บมันปกเก็บเอาเก็บมันปกไว้ จะเกิดขึ้นไม่ค่อยใช่
โอ้ยแก่แม่งตา
บัวแล้วไงฮะ อยู่บางปลูกผักบัวพุ่นได้ ตัวไป ม่วนละไป
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ หามันแตกเลยลูก
มาแล้ว เอาแตะแล้ว เอามีตัดมือ
มันหมักข้าวแก่ตัว
เดี๋ยวนั่งแล้วขายดีดีเนาะ
เพิ่นซื้อบ่
บ้านมันเป็นเหียนมันขายคุ้มหมดแล้ว แต่เอาพุ่งสองพุ่งสามพุ่งมั้งไง
เมียบ่ขายผัว
อยู่แล้วละ ไปซื้อคนๆนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมามาเห็นยัง
ผัวมันสิซื้อ มีขายไม่แพ้บ่ ลูกเขามันใหญ่บ่เลยบ่ใหญ่เติบเลย
ใช่แล้ว2-3 ปีเลย3 ปี
มามา
ผู้ชายไปสอง
อืม
ลูกเอ้ยผู้ชาย
ข้าวหลามยังคนใหญ่บอก
อืม
มาเร็วมาเร็ว เป็นยังอ่ะ
จะหน่อยผู้ชายแล้ว
สองคน
ไปว่าชาวบ้านน้ำมงเรียนเดินเขาชุกพลา
อืม
ไปกลางหมู่บ้าน
คนหลายถึงหน่อย
อุ่นๆอยู่
มีแต่ผู้ชาย เต็มอยู่
เขาไปเล่นหาแล้ว วันเห็นเขา กลางบ้าน
ยิ่งบ่มีเนาะ มันจะผู้ชายน้อยเงินสองเงินสามบ่
อืม
มันเห็นงานสมุดสมอย
มันเห็นยังลูก
รุ่นผู้หญิงก็ต้องรุ่นเขาเจเนอร์นี่ผู้หญิงร้ายแน่นะ
อืม
ไปจกไปงัดยังกองมันจะขี้ดินนะมาแม่
เอาไว้เอาไว้ ถือเกลี้ยงถือเกลี้ยง
ถือมืออ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
มากแล้วฮะ
ลงมาลงมา
มันจะหมดมันก็นอนอยู่
มีหมองจกแล้วมีสมอย เรื่องจกเข้าไปมันคุม เป็นฟอง เดี๋ยวเข้าไปเลย ได้ยังมันจะจอกไป
อืม
สุดท้ายก็หล่นเมื่อไหร่นะ ขูดกันมา อย่าไปแม่ว่านะหมดแล้วหมดของของห้างแล้ว จ้องป้องจะฟัง
มันบอกไก่เหรอ มันบอกไก่
เห็นหมกไก่นะ
เห็นไก่ได้ไก่มันงอนเลยไก่ เห็นบอก
ไก่มันงอน
เห็นไก่บ่
อือเชื่อ
เอาเห็นไก่บ่ลองดู เห็นบอกไก่นะ
หลานเป็นข้างหรือ
ใช้ไก่อ่ะ ไก่มันดูชื่อไปไก่ไว้
ไปปูด้วยปูดูปูอยู่ไหนฉี่ดู นี่
ไหลงัวได้นะ ไหลงัวด้วยยังงัวดูงัวมาไหลงัวไหลงัว ไหลมัน ต้องไหม ให้บอกไก่อ่ะ
ไปหัวแต่แซ่บอยู่เนาะ
เออ ปลาแห้งปลาแห้ง แข็งแข็ง
ตั้ง
มันบอกไก่ หืม
มีปลายเพื่อนมันสิอย่างเลย
ปีทำเดือนแล้ว
มันสิขาดอย่าง มันบ่เต้นบ่ดีซ้ำ
ต้มยำมันหอบเครื่องกับมัน พ่อนี่มาพักแน่
ม่วนแท้ดิ
จอกมาป่ะ
ยังค่อยๆบ่
ยังกลับไปเลย ใครเอาใครเอา เอา ไปไป ยกออก
ตอนคิดหาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดีเนาะ